สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ก็เป็นวัน 23.4.56 นะครับ หรือวันที่ 23 เมษายน 2000 ปี 56 นะฮะ เป็นวันที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทักทายแฟนคลับทุกคนในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน ก็วันนี้ไม่ขอร้องเพลงแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า เสียงไม่ค่อยจะมีแล้วขออัปเดตแต่งานช่วงนี้แล้วกันครับ ขอสิ่งแรกขออัปเดตก่อนเลยก็คือสิวฮะ เห็นไหมฮะ สิวนี้แบบว่าขึ้น ดาวดอกเห็ดเลยฮะ ก็คือขึ้นเยอะมากเพราะช่วงนี้เครียดจริงๆครับ เพราะว่ามีงานทำหลายอย่างมากๆ เริ่มต้นกันที่นิยายโปรเจกต์โจรสลัดครับ ตอนนี้เสร็จไปแล้ว 50% นะครับ แล้วก็ มีเขียน manuscript ที่ต้องแก้ format อะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ แล้วก็มี เดือนหน้าอาจจะมีแบบว่า เดี๋ยวเดือนหน้ามาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันเขามีอะไรแต่ว่าคิวแน่นมากเดือนหน้า แล้วก็ที่เครียดอีกก็เพราะว่ากลัวเกรงว่านิยายโปรเจกต์โจรสลัดนะครับ จะเสร็จไม่ทัน ก่อน ต้นเดือนหน้าด้วย เพราะตอนนี้ได้เพียงแค่ 50% ของเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับ ก็ เหนื่อยได้วันละประมาณอย่างมากสุด 10 หน้า น้อยสุดคือ 5 หน้านะครับ ซึ่ง ถือว่าเหนื่อยนะ เราก็จะพยายามสู้ๆต่อไปแล้วกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็มาทักทายวันดีๆนะครับ กับบรรยากาศดีๆเย็นๆนะครับ เย็นมากนะ วันนี้สวนลุมเย็นมากๆ กับวันที่ 23.4.56 นะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะมาเจอกันมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ ถ้าไม่สบายก็รีบหายามาทานด้วยแล้วกันครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ